หัวข้อข่าวที่น่าสนใจประจำวันนี้ ผู้บัญชาการสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองระบุ 1 ตุลาคมนี้ตม.ชลบุรี เตรียมเปิดให้บริการ e-extension การยื่นขออนุญาตอยู่ในราชอาณาจักรเป็นการชั่วคราวผ่านระบบออนไลน์ เพื่อยกระดับการอำนวยความสะดวกให้กับชาวต่างชาติ รองนายกเทศมนตรีเมืองหนองปรือลงพื้นที่หมู่ 7 รับมอบเตียงอุปกรณ์ดูแลผู้ป่วย พร้อมส่งต่อแก่ผู้ป่วยรายใหม่ หลังพบมีผู้ป่วยขึ้นทะเบียนรอรับเตียงจำนวนมาก เมืองพัทยาร่วมกับมูลนิธิรณรงค์หยุดพนัน จัดระดมสมองถอดบทเรียน ครูสร้างภูมิรู้เท่าทันพนัน และเตรียมการพัฒนาโรงเรียนสังกัดเมืองพัทยา ให้เป็นต้นแบบการเรียนรู้โรงเรียนเท่าทันการพนัน ต่อไปเป็นรายละเอียดของข่าว
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของข่าวท้องถิ่นประจำวันกับ Sophoncabletv วันนี้พบกับผมธนวัฒน์ ตานทองนะครับ และคุณยุคลธรรื่นภาคพักครับ
ใช่แล้วครับมีความเคลื่อนไหวในท้องถิ่นครับเรามาเริ่มกันที่ข่าวแรกนะครับ กองทุนหลักประกันสุขภาพเมืองพัทยาครับก็มีการนำเสนอ 16 โครงการด้วยกันนะครับเพื่อสร้างเสริมสุขภาพประชาชนในพื้นที่อย่างเชิงรุกครับ ที่ห้องประชุมศาลาว่าการเมืองพัทยาดร.ศิวัฒน์บุญเกิดรองปลัดเมืองพัทยาเป็นประธานการประชุมคณะอนุกรรมการบริหารกองทุนหลักประกันสุขภาพเมืองพัทยาประจำปีงบประมาณ 2566 ครั้งที่ 3 โดยมีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องและตัวแทนภาคประชาชนเข้าร่วมประชุมโดยพร้อมเพรียงกัน สืบเนื่องจากสำนักสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมส่วนส่งเสริมสุขภาพฝ่ายหลักประกันสุขภาพรับผิดชอบภารกิจการดำเนินงานกองทุนหลักประกันสุขภาพเมืองพัทยาโดยมีคณะกรรมการบริหารกองทุนบริหารจัดการอย่างมีส่วนร่วมระหว่างภาครัฐและภาคประชาชนซึ่งมุ่งเน้นสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพการป้องกันโรคการฟื้นฟูสมรรถภาพและการรักษาพยาบาลเชิงรุกที่จำเป็นต่อสุขภาพให้ครอบคลุมกลุ่มประชาชนที่เป็นเป้าหมายหลักด้วยการส่งเสริมให้หน่วยงานของภาครัฐและกลุ่มประชาชนนำเสนอโครงการเพื่อเกิดประโยชน์ต่อการพัฒนาการดูแลสุขภาพของประชาชนในท้องถิ่น ทั้งนี้เพื่อให้การดำเนินงานกองทุนเป็นไปอย่างถูกต้องและมีประสิทธิภาพตามประกาศคณะกรรมการหลักประกันสุขภาพแห่งชาติเรื่องหลักเกณฑ์เพื่อสนับสนุนให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นมีการดำเนินงานและบริหารการจัดระบบหลักประกันสุขภาพในระดับท้องถิ่นหรือพื้นที่พ.ศ.
2566 วันนี้จึงได้มีการจัดประชุมคณะอนุกรรมการบริหารกองทุนหลักประกันสุขภาพเมืองพัทยาประจำปีงบประมาณ 2566 ครั้งที่ 3 ขึ้นเพื่อร่วมกันพิจารณาการสนับสนุนงบประมาณแผนงานโครงการของหน่วยบริการองค์กรหรือกลุ่มประชาชนหน่วยงานอื่นประจำปีงบประมาณ 2567 ต่อจากการประชุมครั้งที่แล้วนะครับตามโครงการประเภทที่ 1 กิจกรรมเพื่อสนับสนุนและส่งเสริมการบริหาร จัดการบริหารสาธารณสุขของหน่วยบริการหรือสถานบริการหรือหน่วยงานสาธารณสุขในพื้นที่โครงการประเภทที่ 3 กิจกรรมสนับสนุนและส่งเสริมการจัดบริการสาธารณสุขของศูนย์ที่ดำเนินกิจกรรมเกี่ยวกับการพัฒนาเด็กเล็กพัฒนาคุณภาพชีวิตของผู้สูงอายุหรือคนพิการในชุมชนและโครงการประเภทที่ 6 กิจกรรมสนับสนุนและส่งเสริมการจัดการบริการตามมติคณะกรรมการหลักประกันสุขภาพแห่งชาติจำนวน 16 โครงการเพื่อรวบรวมข้อมูลและนำเข้าที่ประชุมเพื่อเสนอคณะผู้บริหารพิจารณาต่อไปครับ เรื่องของสุขภาพถือว่าเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่งสำหรับทุกๆคนและก็ทุกๆวัยด้วยนะครับ
ใช่เลยครับมาต่อกันที่ข่าวนี้กันบ้างครับ
ครับ
ทางด้านของพลตำรวจโทภาคภูมิพิพัฒน์สัจพันธ์ผู้บัญชาการสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองระบุว่าวันที่ 1 ตุลาคมนี้ทางด้านของสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดชลบุรีก็เตรียมความพร้อมในการเปิดให้บริการ e-extension ในการยื่นขออนุญาตอยู่ในราชอาณาจักรเป็นการชั่วคราวผ่านทางระบบออนไลน์นะครับเพื่อยกระดับการอำนวยความสะดวกให้กับชาวต่างชาติครับ พลตำรวจโทภาคภูมิพิพัฒน์สัจพันธ์ผู้บัญชาการสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองเปิดเผยว่าสำหรับการขออนุญาตอยู่ต่อในราชอาณาจักรเป็นการชั่วคราวหรือว่า e-extension โดยสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองได้มีการยกระดับตั้งแต่ปีที่ผ่านมาแล้วนะครับซึ่งคนต่างด้าวไม่จำเป็นจะต้องเดินทางมายังสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดในแต่ละพื้นที่ครับโดยนักท่องเที่ยวสามารถขออยู่ต่อในราชอาณาจักรเป็นการชั่วคราวได้ผ่านทางเว็บไซต์และก็สามารถกำหนดวันนัดหมายที่จะมาขอรับการตรวจในการขออนุญาตให้อยู่ต่อซึ่งเมื่อมาที่สำนักงานตรวจคนเข้าเมืองจะใช้ระยะเวลาไม่เกิน7นาทีในการดำเนินการตามขั้นตอนต่างๆซึ่งการดำเนินการดังกล่าวถือว่าเป็นการอำนวยความสะดวกต่อคนต่างด้าวโดยในส่วนของสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองชลบุรีในส่วนของโครงการ e-extension จะเปิดให้บริการในวันที่ 1 ตุลาคม 2566 แต่ในกรุงเทพมหานครได้มีการเปิดให้บริการตั้งแต่ปีที่ผ่านมาโดยจะมีการขยายให้ครอบคลุมจังหวัดท่องเที่ยวทั่วประเทศเพื่อเป็นส่วนหนึ่งในการอำนวยความสะดวกให้กับนักท่องเที่ยวนะครับและเมื่อรัฐบาลได้มีนโยบายฟรีวีซ่าสำหรับนักท่องเที่ยว2ประเทศนั่นคือประเทศจีนและประเทศคาซัคสถานสามารถเดินทางเข้าประเทศไทยได้โดยไม่ต้องขอวีซ่าตั้งแต่วันที่ 25 กันยายน 2566 ถึง 29 กุมภาพันธ์ 2567 รวมระยะเวลา 5 เดือน ซึ่งเมื่อนักท่องเที่ยวทั้งสองประเทศมีการเดินทางเข้ามาในประเทศไทยครบ 30 วัน ก็สามารถขออยู่ต่อได้อีก 30 วัน ซึ่งการขออยู่ต่อในราชอาณาจักร ก็ไม่ต้องเดินทางไปที่สำนักงานตรวจคนเข้าเมืองในแต่ละพื้นที่ เพียงแต่เข้าไปที่เว็บไซต์ ก็สามารถที่จะขออยู่ต่อในประเทศไทยได้ทันที ซึ่งโครงการดังกล่าวก็จะสร้างความพึงพอใจ และเป็นการยกระดับการให้บริการในส่วนของสำนักงานตรวจคนเข้าเมือง ให้กับนักท่องเที่ยวได้อย่างแท้จริงครับ
ในการแจ้งก็เข้าเว็บของสตม.ได้เลย อันนี้แจ้งที่พักนะ แจ้งที่พักนี่เข้าเว็บได้เลยนะครับ แล้วก็ระบบปฏิบัติการมันก็นะครับจะเดินของมันไปเลยนะครับ เข้าเว็บเสร็จก็แจ้ง แจ้งเสร็จก็กรอกข้อมูลตามแพลตฟอร์มที่กำหนดในเว็บจะเร็วมากครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือ ในส่วนของ e-extension นะครับ ก็การขออยู่ต่อในราชอาณาจักรเป็นการชั่วคราวนะครับ ในตรงนี้สตม.ก็ได้ยกระดับขึ้นมาอีกระดับหนึ่งแหละตั้งแต่ปีที่แล้ว ก็คือคนต่างด้าวนะครับ ไม่จำเป็นที่จะต้องเดินทางไปที่ทำการของ ในส่วนของที่ทำการของตม.จังหวัดนะครับ เพราะฉะนั้นนักท่องเที่ยวเนี่ยครับสามารถขออยู่ต่อในราชอาณาจักรเนี่ยเป็นการชั่วคราวได้โดยผ่านเว็บเช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็สามารถกำหนดวันนัดหมายที่จะมาขอรับการตรวจลงตราในการอนุญาตให้อยู่ต่อเนี่ยนะครับ ก็เมื่อมาพบเจ้าหน้าที่เนี่ยใช้เวลาไม่เกิน 7 นาที ตรงนี้จะเป็นการอำนวยความสะดวกที่ดีมากนะครับ และในส่วนของตม.ชลบุรีเนี่ยเดี๋ยวโครงการ e-extension นะครับ ก็จะเปิดให้บริการวันที่ 1 ตุลานี้
ก็เป็นอีกหนึ่งนโยบายนะครับที่เป็นการอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนนะฮะ
ครับผมครับมาดูทางด้านของสุขภาพกันบ้างนะครับก็เรียกว่าทางด้านของรองนายกเทศมนตรีเมืองหนองปรือนะครับก็เดินทางไปรับมอบเตียงและก็อุปกรณ์ดูแลผู้ป่วยนะครับ พร้อมกับมีการส่งต่อให้แก่ผู้ป่วยรายใหม่ทันทีนะครับหลังจากที่พบว่ามีผู้ป่วยขึ้นทะเบียนรอรับเตียงเป็นจำนวนมากครับ ที่บ้านเลขที่ 46/6 หมู่ 7 ตำบลหนองปรือนายวันชัยแสนงามรองนายกเทศมนตรีเมืองหนองปรือพร้อมด้วยสมาชิกสภาเทศบาลเมืองหนองปรือเจ้าหน้าที่กองสาธารณสุขลงพื้นที่เพื่อทำการรับเตียงผู้ป่วยนะครับจากครอบครัวพรรัตนธรรมโดยมีนายนพพร พรรัตนธรรมเป็นตัวแทนครอบครัวในการส่งมอบซึ่งเตียงผู้ป่วยที่ส่งมอบในวันนี้ไม่ใช่เตียงไฟฟ้าแต่เป็นเตียงผู้ป่วยแบบ2ไกล่นะครับที่สามารถปรับระดับได้โดยมือหมุนสำหรับสภาพเตียงผู้ป่วยที่ทางกองสาธารณสุขทำการรับมอบในวันนี้ลักษณะสมบูรณ์ใหม่และพร้อมใช้งาน 90% นอกจากนี้ครับในวันนี้ทางครอบครัวพรรัตนธรรมนะครับยังได้ทำการมอบรถวีลแชร์2คันคันแรกพร้อมใช้งานส่วนอีก1คันต้องนำไปเปลี่ยนยางใหม่ก็สามารถใช้งานได้พร้อมด้วยผ้าอ้อมผู้ใหญ่สายยางทางการแพทย์ที่ยังไม่ได้ใช้งานอีกจำนวนหนึ่งส่งต่อให้กับผู้ป่วยโดยในวันนี้หลังรับมอบแล้วนะครับก็พบว่าทางเจ้าหน้าที่กองสาธารณสุขจะทำการส่งต่อยังผู้ป่วยที่รอคิวตามลำดับทันทีครับเพื่อให้ผู้ป่วยที่รอการช่วยเหลือได้ใช้อุปกรณ์ทางการแพทย์อย่างทันท่วงที ด้านของนายวันชัยแสนงามรองนายกเทศมนตรีเมืองหนองปรือก็เผยว่าสำหรับอุปกรณ์ทางการแพทย์อื่นๆอาทิเครื่องออกซิเจนไม้เท้า walker ผ้าอ้อมผู้ใหญ่ทางเทศบาลนะครับยังคงรอรับทานน้ำใจจากผู้ใจบุญดังนั้นสำหรับครอบครัวใดนะครับที่ต้องการร่วมทำบุญหรือต้องการบริจาคสิ่งของอุปกรณ์ทางการแพทย์หรือสิ่งของที่ช่วยเหลือผู้ป่วยที่ไม่ได้ใช้แล้วสามารถติดต่อมาได้ที่ 082-468-4999 ทางเทศบาลเมืองหนองปรือพร้อมไปรับอุปกรณ์ถึงบ้านซึ่งปัจจุบันนะครับมีประชาชนที่ต้องการรับสิ่งของอุปกรณ์ทางการแพทย์รออยู่เป็นจำนวนมากสำหรับผู้ป่วยที่ต้องการอุปกรณ์ช่วยเหลือผู้ป่วยในด้านต่างๆสามารถแจ้งความประสงค์ได้ที่กองสาธารณสุขเทศบาลเมืองหนองปรือได้ในวันและเวลาราชการครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับก็ต้องขอขอบคุณครับกับทางครอบครัวพรรัตนธรรมด้วยนะครับที่มีการมอบในเรื่องของเตียงและก็อุปกรณ์ดูแลผู้ป่วยนะครับ
ยังอยู่กันที่เขตเทศบาลเมืองหนองปรือกับการประชุมสภาเทศบาลเมืองหนองปรือนะครับซึ่งมีมติเห็นชอบนะครับเป็นเอกฉันท์ให้มีการอนุมัติการเงินงบประมาณรายจ่ายประจำปี 2566 จำนวน 82 โครงการนะครับในวงเงิน 100,464,780 บาทพร้อมกับมีการรายงานผลความคืบหน้าสถานธนานุบาลเทศบาลเมืองหนองปรือครับ นายชาติชายใจตรงประธานสภาเทศบาลเมืองหนองปรือเป็นประธานในการประชุมสภาเทศบาลเมืองหนองปรือสมัยวิสามัญสมัยที่ 1 ประจำปีพ.ศ. 2566 ณ ห้องประชุมสภาเทศบาลเมืองหนองปรือโดยมีนายวินัยอิมพิทักษ์นายกเทศมนตรีเมืองหนองปรือนำทีมคณะผู้บริหารสมาชิกสภาทั้ง 3 เขตหัวหน้าส่วนราชการเข้าร่วมการประชุมในวันนี้โดยพร้อมเพรียงกันนะครับโดยในการประชุมสภาเทศบาลเมืองหนองปรือสมัยวิสามัญสมัยที่ 1 ประจำปี 2566 นะครับเป็นการประชุมเพื่อขออนุมัติการเงินงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ 2566 ในหมวดครุภัณฑ์ที่ดินและสิ่งก่อสร้างกรณีไม่ได้ก่อหนี้ผูกพันและกรณีขยายเวลาเบิกจ่ายเงินต่อไปอีกเนื่องจากเทศบาลเมืองหนองปรือมีโครงการก่อสร้างพื้นฐานที่ดำเนินงานก่อสร้างเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนในพื้นที่และครุภัณฑ์ต่างๆที่จำเป็นต้องใช้ในการปฏิบัติงานไม่สามารถดำเนินการเบิกจ่ายงบประมาณได้ภายในสิ้นปีงบประมาณ 2566 จึงได้มีการจัดการประชุมสภาในครั้งนี้ขึ้นซึ่งในวันนี้นะครับในที่ประชุมสภาได้มีการเสนอญัตติใหม่ในการขออนุมัติการเงินงบประมาณรายจ่ายประจำปี 2566 ถึง 4 ญัตติด้วยกันหนึ่งในนั้นคือญัตติขออนุมัติการเงินงบประมาณรายจ่ายประจำปี 2566 ของกองคลังในกรณีที่มีรายจ่ายหมวดค่าครุภัณฑ์ที่ดินและสิ่งก่อสร้างยังไม่ได้มีการก่อหนี้ผูกพันแต่มีความจำเป็นต้องใช้เงินต่อไปอีกให้ขออนุมัติการเงินต่อสภาท้องถิ่นได้อีกไม่เกินระยะเวลา 1 ปีซึ่งก็พบว่าเทศบาลเมืองหนองปรือมีความจำเป็นต้องใช้เงินงบประมาณประจำปี 2566 ต่อไปจำนวน 82 โครงการจำนวนวงเงินงบประมาณ 100,469,000 2,780 บาท ซึ่งก็พบว่าหลังจากเสร็จสิ้นการชี้แจงจากนายกเทศมนตรีเมืองหนองปรือ ประธานสภาได้ขอมติจากสมาชิกสภา ซึ่งปรากฏว่าก็ยกมือเห็นชอบทั้งหมด 17 เสียง พร้อมด้วยการชี้แจงความคืบหน้าของโครงการจัดตั้งสถานธนานุบาลเทศบาลเมืองหนองปรือ พบว่ามีมติในการขยายเวลาในการเบิกจ่ายงบประมาณประจำปี ในการประชุมสภาเทศบาลเมืองหนองปรือสมัยวิสามัญสมัยที่1นะครับประกอบกับโครงการดังกล่าวไม่สามารถก่อหนี้ผูกพันและเบิกจ่ายได้ทันสิ้นปีงบประมาณ 2566 จึงขอทำความตกลงเพื่อยกเว้นการปฏิบัติตามระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยการรับเงินการเบิกจ่ายเงินการฝากเงินการเก็บรักษาเงินด้านอำเภอบางละมุงนั้นก็แจ้งว่าจังหวัดชลบุรีได้พิจารณาอนุมัติให้เทศบาลเมืองหนองปรือขยายเวลาเบิกจ่ายเงินงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ 2564 นะครับในโครงการค่าปรับปรุงอาคารและจัดซื้อครุภัณฑ์สำหรับใช้ในการปฏิบัติงานจำนวน 7 ล้านบาทไปจนถึงวันที่ 31 มีนาคม 2567 ครับโดยที่ไม่ต้องปฏิบัติตามระเบียบกระทรวงมหาดไทยโดยในวันนี้นะครับจึงได้มีการแจ้งให้ที่ประชุมสภารับทราบครับ นี่เป็นความคืบหน้าในการพัฒนาในเขตพื้นที่เทศบาลเมืองหนองปรือนะครับ
ครับผมมาทางฝากฝั่งของเมืองพัทยากันหน่อยนะครับเมืองพัทยาครับได้ร่วมกับมูลนิธิรณรงค์หยุดพนันนะครับก็มีการระดมสมองนะครับในการถอดบทเรียนครูสร้างภูมิรู้เท่าทันพนันนะครับแล้วก็เตรียมที่จะการพัฒนาในเรื่องของโรงเรียนสังกัดเมืองพัทยานะครับให้เป็น ต้นแบบของการเรียนรู้โรงเรียนเท่าทันพนันครับ ที่ห้องประชุมศาลาว่าการเมืองพัทยานะครับดร.ศิวัฒน์บุญเกิดรองปลัดเมืองพัทยาเป็นประธานในการประชุมการถอดบทเรียนครูสร้างภูมิรู้เท่าทันพนันและเตรียมการพัฒนาโรงเรียนสังกัดเมืองพัทยานะครับให้เป็นต้นแบบการเรียนรู้โรงเรียนเท่าทันพนันทั้งนี้ก็สืบเนื่องจากเมืองพัทยาครับได้ร่วมกับมูลนิธิรณรงค์หยุดพนันกลุ่มเรียนรู้บางเพและเครือข่ายการเรียนรู้แต่ละภูมิภาคได้ขับเคลื่อนเรื่องการสร้างภูมิรู้เท่าทันการพนันในเด็กเยาวชนและบุคลากรทางการศึกษาผ่านโครงการโรงเรียนเท่าทันพนัน ซึ่งได้รับการสนับสนุนภายใต้โครงการฉีดวัคซีนภูมิรู้สู้พนันปี 2566 มูลนิธิรณรงค์หยุดพนันโดยมีกลุ่มเป้าหมายก็คือผู้บริหารครูนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 และบุคลากรทางการศึกษาเมืองพัทยาโดยดำเนินโครงการผ่าน 6 กิจกรรมดังนี้การประชุมระดมความคิดการอบรมครูสร้างภูมิรู้เท่าทันพนันรถโชว์ละครเพื่อการเรียนรู้เท่าทันพนันการติดตามหนุนเสริมการออกแบบกิจกรรมของครูสคูลแลบ การปฏิบัติการของครูในโรงเรียนและการถอดบทเรียนครูสร้างภูมิรู้เท่าทันพนันสำหรับกิจกรรมลำดับที่ 1-5 ได้ดำเนินการเรียบร้อยแล้วส่วนในครั้งนี้ครับเป็นการดำเนินการในกิจกรรมที่ 6 นะครับคือการถอดบทเรียนครูสร้างภูมิรู้เท่าทันพนันโดยผ่านการนำเสนอในรูปแบบของละครเพื่อการเรียนรู้เท่าทันพนันและการออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้เท่าทันพนันของครูได้แก่ การเสริมความรู้เกี่ยวกับการออมและการวางแผนทางการเงิน สถานการณ์พนันออนไลน์ในวัยรุ่น และกฎหมายเบื้องต้นเกี่ยวกับพนัน และตัวอย่างการสร้างชุดการเรียนรู้เท่าทันพนันสำหรับเด็กและเยาวชนทุกช่วงวัยนะครับ จากนั้นก็เป็นการประชุมระดมเสนอแนวทางของการดำเนินงาน หรือว่าการทำงานระยะถัดไปครับ นอกเหนือจากครูแล้วนะครับ ก็จะต้องเรียนรู้นะครับว่าการพนันปัจจุบันนี้เป็นอย่างไรนะครับ จะได้รู้เท่าทันเด็กๆของเรานะครับ
ใช่นะครับมาต่อกันที่พิพิธภัณฑ์ที่มีการเปิดใหม่แต่อยู่ในสถานที่คุ้นเคยนั่นคืออยู่ในสวนนงนุชพัทยา
ครับ
กับการเปิดพิพิธภัณฑ์พระพุทธคุณนะครับซึ่งถือว่าเป็นแหล่งเรียนรู้ที่มีการรวบรวมเอาพระพุทธรูปเหรียญและก็วัตถุมงคลอายุนับพันปีเอาไว้ที่นี่เลยครับ นายกำพลตันสัจจาประธานสวนนงนุชพัทยาพร้อมด้วยพลเรือตรีอนิรุทธสวัสดีรองเลขาธิการกองเรือยุทธการพลเรือตรีอาทรชรพิญโยรองผู้บัญชาการกองทัพเรือภาคที่1พลตำรวจโทอิทธิพลอิทธิสารรณชัยผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค2และนายอัมพรพินาสาเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานร่วมพิธีเปิดพิพิธภัณฑ์พระพุทธคุณณห้องคัทลียาสวนนงนุชพัทยาเพื่อมุ่งหวังให้เป็นแหล่งเรียนรู้แห่งใหม่ในเรื่องพระพุทธศาสนาที่สำคัญอีกแห่งหนึ่งในสวนนงนุชพัทยาโดยมีพระสงฆ์สมณศักดิ์จำนวน 9 รูปมาเจริญพระพุทธมนต์เพื่อความเป็นสิริมงคลท่ามกลางแขกผู้มีเกียรติศิลปินดาราข้าราชการทหารตำรวจครูและพุทธศาสนิกชนเข้าร่วมนายกำพลตันสัจจากล่าวถึงเจตนารมณ์ในการสร้างพิพิธภัณฑ์พระพุทธคุณแห่งนี้นะครับว่าสำหรับการจัดสร้างพิพิธภัณฑ์พระพุทธคุณขึ้นมาเพื่อให้เด็กและก็เยาวชนรวมไปถึงผู้ที่สนใจเลื่อมใสในพระพุทธศาสนาได้เข้ามาเยี่ยมชมศึกษารวมถึงเจริญจิตภาวนานำไปสู่จิตการมีสติที่ตั้งมั่นมีปัญญาอันประเสริฐและมีจิตที่บริสุทธิ์ซึ่งพระพุทธรูปเหรียญวัตถุมงคลที่ได้นำมาจัดแสดงได้ร่วมกับนายคมสันจันทร์สืบสายซึ่งเป็นผู้เก็บรวบรวมสิ่งต่างๆไว้เป็นจำนวนมากซึ่งแต่ละอย่างได้ผ่านช่วงเวลาแห่งความศรัทธาในแต่ละยุคแต่ละสมัยตกทอดมายังรุ่นสู่รุ่นหลายชิ้นมีอายุหลายร้อยปีซึ่งในวันนี้นะครับพระเยยะมณีเยียนบัณฑิตทีอัมพลพระราชาคณะชั้นสามัญพระที่ปรึกษาสมเด็จสงฆ์สมเด็จนายกแห่งราชอาณาจักรกัมพูชาวัดสมุทธารามจังหวัดเกาะกงได้มอบพระที่ทำมาจากแร่นพเก้ามีน้ำหนักถึง40กิโลกรัมซึ่งความพิเศษของแร่ก็คือเขาจะงอกออกมาเรื่อยๆแร่นพเก้าเนื้อสวยสีสันออกมาชัดเจนเงางามเป็นโลหะธาตุที่เสริมบารมีสำหรับแร่นพเก้านะครับชาวไทยและชาวกัมพูชามีความเชื่อว่าเป็นแร่ศักดิ์สิทธิ์จะทำให้อยู่ร่มเย็นเป็นสุขมีโชคลาภป้องกันภัยอันตรายต่างๆซึ่งทางพิพิธภัณฑ์พระพุทธคุณจะเปิดให้เด็กและก็นักเรียนรวมถึงบุคคลทั่วไป นักท่องเที่ยวนะครับทั้งชาวไทยและก็ชาวต่างชาติได้เข้ามาเยี่ยมชม ศึกษาหาความรู้ และกราบสักการะพระพุทธรูปต่างๆ เพื่อความเป็นสิริมงคลนะครับในการเยี่ยมชมสวนนงนุชพัทยา โดยเปิดให้บริการตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาจนถึง 17 นาฬิกา 30 นาทีครับ ผู้ที่สนใจอยากจะเข้าไปศึกษา แล้วก็ไปลองดูไปลองชม
ครับ อืม
วัตถุมงคลอายุนับพันปีเหล่านี้ก็ไปกันได้ที่สวนนงนุชพัทยานะครับ
ครับ ครับ โอ้เยอะแยะมากมายหลากหลายโซนเลยทีเดียวนะครับนงนุชนะฮะรับทุกอย่างนะ
ใช่ครับ ใช่นะครับเรียกว่าไปครบจบในที่เดียว
<laughs> ครับผมโอ้
สนะ
ยอดเยี่ยม
ก็เรียกว่าสนุกกันได้ทั้งครอบครัวนะฮะ
ครับผมใช่ครับใช่ครับเอาละครับมาดูทางด้านของการเปิดร้านอาหาร Brick and Barrel นะครับก็เรียกว่าทางบริษัท Miracle Food Factory ครับมีการทุ่มงบถึง 20 ล้านบาทนะครับในการเปิดร้านอาหารแห่งนี้ริมหาดพัทยาครับ นายประเมศงามพิเชษฐ์นายกเมืองพัทยาพร้อมด้วยนายบรรลือกุลวณิชประธานสภาเมืองพัทยาพันตำรวจเอกธนพงษ์โพธิผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองพัทยานะครับและนางสริพรพิพิธรังสีประธานบริษัท Miracle Food Factory ร่วมตัดริบบิ้นเปิดตัวร้านอาหาร Brick and Barrel Bar and Restaurant นะครับณบริเวณเลียบชายหาดพัทยาก่อนที่จะถึงศูนย์การค้า Royal Garden Plaza ท่ามกลางแขกผู้มีเกียรติร่วมแสดงความยินดีอาทินายบุญอนันต์พัฒนศิลป์นายกสมาคมนักธุรกิจและการท่องเที่ยวเมืองพัทยานักธุรกิจและสื่อมวลชน สำหรับร้านอาหาร Brick and Barrel นะครับเป็นร้านอาหารที่มีกลิ่นอายของความเป็น Industrial Loft ผสมผสานองค์ประกอบของวัสดุอย่างเหล็กอิฐ หินไม้ปูนโดยมีสีของท่อทองแดงนะครับเป็นตัวเชื่อมต่อทุกองค์ประกอบนอกจากนี้นะครับยังมีการใส่กลิ่นอายของความเป็นตะวันตกนะครับเข้ามาผ่านทางของการตกแต่งต่างๆนะครับโดยมีอิฐและก็ถังไวน์ครับที่เป็นส่วนของการตกแต่งหลักตามชื่อร้านนะครับแล้วก็มีการจัดพื้นที่ภายในคำนึงถึงการผสมผสานระหว่างร้านอาหารกับโรงเบียร์ด้วยนะครับ ให้แนวทางของร้านทั้งสองแบบนะครับกลมกลืนและก็มอบประสบการณ์ที่ดีให้กับลูกค้าได้มากที่สุดพื้นที่ทั้ง indoor และ outdoor นะครับในบรรยากาศของร้านริมชายหาดเมืองพัทยาข้างซอย 13/2 โดยร้านอาหาร Brick and Barrel นะครับผู้บริหารได้มีการทุ่มงบประมาณ 20 ล้านบาทรองรับลูกค้าที่ชื่นชอบอาหารยุโรปและอาหารไทยอาทิเมนูไก่ทอด B&B Baby Chicken ปีกไก่ทอด3เกลอพะแนงเนื้อแกงเขียวหวานไก่โรตีกุ้งแม่น้ำผัดพริกเกลือนะครับสปาเกตตี้ครีมซอสกุ้งแม่น้ำรสชาติกลมกล่อมที่อร่อยเพลิดเพลินพร้อมกับเครื่องดื่มทั้งคลาสสิกและ signature ด้วยบรรยากาศนั่งชิลดื่มด่ำกับเสียงเพลงสนุกกับวงดนตรีที่มอบความบันเทิงหลากหลายรูปแบบแนววาไรตี้นะครับสำหรับร้านอาหาร Brick and Barrel นะครับเปิดให้บริการวันจันทร์ถึงวันพฤหัสเวลา 17 นาฬิกาถึง 1 นาฬิกาส่วนในวันศุกร์ครับเปิดให้บริการ 17 นาฬิกาถึง 2 นาฬิกา และในวันเสาร์อาทิตย์นะครับเปิดให้บริการ 12 นาฬิกาถึง 2 นาฬิกาผู้ที่สนใจสามารถสำรองที่นั่งได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 062-848-9460 ครับ ก็น่าจะถูกอกถูกใจนะครับหลังจากนี้ไปนะครับสำหรับผู้ที่ชื่นชอบในรสชาติของอาหารและก็รวมถึงเรื่องราวของเครื่องดื่มด้วยนะครับ
นะครับมาต่อกันที่เทศบาลตำบลบางละมุงนะครับมีการลงนามความร่วมมือในโครงการวัดประชารัฐสร้างสุขนะครับพร้อมกับประสานความร่วมมือเพื่อเดินหน้าในโครงการวัดประชารัฐสร้างสุขก่อให้เกิดความเชื่อมโยงสัมพันธภาพที่ดีระหว่างวัดกับชุมชนครับ พระสมุศิลามหาปุญโญเจ้าคณะตำบลบางละมุงพระครูวิสุทธาจารย์เจ้าอาวาสวัดประชุมคงคาพระอธิการสมบูรณ์สิริจันโทเจ้าอาวาสวัดท่ากระดานว่าที่ร้อยตรีเจรวัฒน์ชินวัฒน์นายกเทศมนตรีตำบลบางละมุงนายรุ่งระวีโสดานาผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่2นายสุภฤกษ์อนุตตรพงศ์ปลัดเทศบาลตำบลบางละมุงนายพงศักดิ์รักความสุขประธานสภาเทศบาลตำบลบางละมุงนายพลทาวินวัชรธรธรรมรงค์ผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลบางละมุงนางสาวจุลนันท์คูสุวรรณหัวหน้าศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลตำบลบางละมุงได้ร่วมลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือการขับเคลื่อนโครงการวัดประชารัฐสร้างสุขเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืนระหว่างเทศบาลตำบลบางละมุงคณะสงฆ์ในพื้นที่โรงเรียนและศูนย์พัฒนาเด็กเล็กในพื้นที่ซึ่งกิจกรรมนี้จัดขึ้นณวัดประชุมคงคานะครับ สำหรับการลงนามบันทึกข้อตกลงในวันนี้เพื่อเป็นการแสดงให้เห็นเจตนารมณ์ร่วมกันระหว่างเทศบาลตำบลบางละมุงคณะสงฆ์วัดประชุมคงคาคณะสงฆ์วัดท่ากระดานโรงเรียนอนุบาลบางละมุงและศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลตำบลบางละมุงโดยมีวัตถุประสงค์นะครับเพื่อดำเนินโครงการวัดประชารัฐสร้างสุขพัฒนาวัดด้วยแนวทาง 3 5 7 9 นั่นก็คือ 3 ภารกิจ 5 ส 7 ขั้นตอน 9 พื้นที่ที่ทุกภาคส่วนนะครับจะมีส่วนร่วมเพื่อการจัดการสิ่งแวดล้อมที่เอื้อต่อสุขภาพรวมถึงกิจกรรมเชิงพุทธโดยจะก่อให้เกิดความเชื่อมโยงและสัมพันธภาพที่ดีเกิดขึ้นระหว่างวัดกับชุมชนทำให้พระมีสุขภาพที่แข็งแรงวัดมีความมั่นคงชุมชนมีความเข้มแข็งโดยตกลงความร่วมมือในการจัดทำนโยบายและสร้างการรับรู้ให้กับวัดศาสนาและสถานศึกษาที่เข้าร่วมโครงการทั้งประชาชนและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องครับได้มีการประสานส่งเสริมสนับสนุนให้ผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นข้าราชการพนักงานบุคลากรทางการศึกษาเข้ารับการฝึกอบรมเชิงปฏิบัติธรรมเพื่อสร้างการรับรู้ความเข้าใจในหลักการและวิธีการอย่างลึกซึ้งสามารถขับเคลื่อนการพัฒนาวัดชุมชนประชาชนสถานศึกษาและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นตามหลักการ 5 ส อย่างเป็นรูปธรรมรวมกับการพัฒนาวัดศาสนสถานโดยคำนึงถึงหลักการมีส่วนร่วมทุกภาคส่วนตามหลักบวรร่วมกันดำเนินการพัฒนาพื้นที่ภายในวัดโดยการจัดกิจกรรม 5 ส และกิจกรรม Big Cleaning Day ในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนานะครับประสานส่งเสริมสนับสนุนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนำผลการดำเนินการโครงการไปใช้ประโยชน์ประชาสัมพันธ์เผยแพร่หลักการพัฒนาวัดด้วยหลักการ 5 ส ผ่านทางเว็บไซต์และสื่อสังคมออนไลน์ของหน่วยงานตามลำดับซึ่งหลังจากการลงนามความร่วมมือเสร็จสิ้นคณะผู้ร่วมลงนามทุกคนนะครับต่างร่วมกันถ่ายภาพเป็นที่ระลึกครับ ก็ต้องมีการเดินหน้าควบคู่กันไปทั้งบ้านทั้งวัดคนในชุมชน
ครับ
รวมไปถึงเชื่อมโยงไปถึงโรงเรียนด้วย
ถูกต้องครับเอาละครับทั้งหมดนี้ครับก็เป็นการรายงานข่าวท้องถิ่นประจำวันนี้ขอบพระคุณทุกท่านนะครับสำหรับการติดตามรับชมวันนี้เราทั้งหมดต้องลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอเรียนเชิญร่วมบริจาคปัจจัยเพื่อสมทบทุนก่อสร้างพระพุทธรูปหินทรายแกะสลักปางมารวิชัยศิลปะสมัยสุโขทัยขนาดหน้าตักกว้าง 6.29 เมตรเพื่อประดิษฐานหน้าเจดีย์อุโบสถณวัดถ้ำประทุนตำบลโป่งอำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรี ร่วมบริจาคได้ที่บัญชีวัดถ้ำประทุนธนาคารกรุงศรีอยุธยา เลขที่บัญชี 1941543743 ติดต่อสอบถามได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 080-221-3907
ท่ามกลางสถานการณ์โควิดที่ผ่านมาส่งผลกระทบต่อการท่องเที่ยว
และตอนนี้การท่องเที่ยวของเมืองพัทยากำลังเติบโตดีขึ้น
มาช่วยกันเป็นเจ้าบ้านที่ดีต้อนรับนักท่องเที่ยวจากทั่วโลกค่ะ
หยิบยื่นมิตรภาพ ยิ้มแย้ม ช่วยเหลือ แบ่งปัน
พร้อมใจกันเป็นเจ้าบ้านที่ดีเพื่อเมืองท่องเที่ยวที่เข้มแข็งและงดงาม
เพราะ
เพราะ
เพราะที่นี่
ที่นี่
ที่นี่
เมืองพัทยา
พัทยา
พัทยาบ้าน
บ้านของ
บ้านของ
ของเรา
เรา
เรา
Sophoncabletv ขอเป็นแรงผลักดันส่งเสริมการท่องเที่ยวเพื่อคนพัทยา